เพื่อนๆวันนี้จะพามาแนะนำไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆอันนี้ไม้แบบนี้ก็ไปล้อมแล้วขายเดือนไหนดี ปลูกได้เป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ อันนี้เพื่อนๆรู้ไหมเพื่อนๆคงจะรู้จักเนาะ อันนี้คือประดู่ป่าค่ะ เนี่ยลักษณะลำต้นจะ ใหญ่แตกปีก อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ ต้นนี้ประมาณ 15 ถึง 20 ปีค่ะต้นใหญ่มากอันเนี้ยเขาจะมีแกนแล้วนะคะแกนเขาจะใหญ่ เนี่ยคือถ้าคนที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือทำอะไรเนี่ย เขาจะใช้แบบนี้เลยมันแข็งแรงค่ะเอาไปทำบ้าน 2-3 ต้นประมาณนี้แข็งแรงแต่ข้อเสียนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ กาฝากมักจะลงค่ะเพื่อนๆรู้จักต้นกาฝากไหมคะ นะจะเกาะกินตามกิ่งเขาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ต้นนี้ใหญ่นะคะเขาถึงไม่เป็นไรกาฝากลงนะคะเนี่ย แต่ถ้ามีกาฝากเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะ ตายได้เนาะเพื่อนๆ เนี่ยข้อด้อยของเขาคือกาฝากชอบลงต้นประดู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ที่หัวไร่ หัวนาไม่ใช่หัวไร่ อันนี้ปีหนึ่งต้นใหญ่ ใหญ่เท่า ลำขา ใหญ่เท่าลำขาเราอันนี้ปีหนึ่งนะคะปลูกปีที่แล้ว ก็คือ อันนี้8 ปีค่ะ8 ปีเห็นไหมลำเขาใหญ่จริงๆเอาไปทำเสาเรือนเสาอะไรก็ได้นะคะ ถ้าคนเขาแต่ส่วนมากคนแถวนี้เขาไม่ทำบ้านกับประดู่ส่วนมากเขาจะเอาไปใช้เป็น เครื่องเรือนภายในเนาะเป็นไม้ภายใน แต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็งเอาไปทำขื่อทำอะไรเนี่ยโอ้แข็งแรงทนทานปลวกไม่กินค่ะเพื่อนๆต้นนี้8 ปี8 ปี เนี่ย เห็นไหมปลูกเรียงกันไว้อย่างนี้ค่ะ ตั้งแต่มาทำนาอยู่ที่นี่ก็ปลูกประดู่แถวนี้เอาไว้เลย ข้อเสียของเขาคือถ้าปลูกเดี่ยวอ่ะ ต้นเขาจะโน้ม ต้นเขาจะโน้มค่ะ ถ้าปลูกเดี่ยวแต่ถ้าจะปลูกประดู่น่ะปลูกชิดๆกันหน่อยนะคะให้มีต้นอื่นแซมอ่ะลักษณะลำต้นเขาจะตรงจะไม่คดไม่งอแต่ถ้าปลูกเดี่ยวอ่ะลำต้นเขาจะ คดงอเนาะเพื่อนๆจะโค้ง เราต้องปลูกเขาแบบถี่ๆกันหน่อยอ่ะประมาณ3 เมตร 4 เมตรเรียงกันอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะแย่งกันรับแสงแดดแล้วต้นลำต้นเขาจะตรงเนาะเพื่อนๆเนาะ ดีนะคะเป็นไม้เศรษฐกิจ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะปลูกล้อมขายเนาะเพื่อนๆ ปลูกล้อมขายนู่นเราปลูกไปสุดคันนานู่นเลยค่ะ ปลูกเรียงไปเลย ต้นนี้4 ปีนะคะเพื่อนๆ4 ปีใหญ่กว่าขาโต้เราอีก เห็นไหมคะลำต้นตรงนิกเลยเพราะว่าเขามีไม้ตัวอื่นอยู่ใกล้ๆเขาจะแย่งกันรับแสงอาทิตย์เขาลำต้นเขาจะตรงดิ่งไปเลย ดูต้นนี้ ต้นนี้เราปลูกปีแรกที่มาทำอยู่ที่นี่เนาะ เมื่อ8 ปีต้นนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ว่าลำต้นเขาสวยงามเนาะ ถ้าจะใช้งานให้ได้ดีก็ประมาณ20 ปีเนี่ย แกนเขาจะแข็งแรงมาก แล้วก็ใช้งานได้ดีมาก ไม่เหมือนกับ ต้นพยูงนะคะ ต้นพยูงเนี่ยจะใช้งานได้ดีจริงๆอ่ะ40 ปีเพื่อนๆ แกนเขาถึงจะแข็งแรงแบบมีแกนข้างในแต่ประดู่เนี่ยแกะเปลือกเขาบางแล้วมีแกนเลยค่ะเพื่อนๆ ดีมากๆเลย เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ปีแรกๆที่เราปลูก ต้นนี้8 ปีค่ะ ต้นนี้8 ปี ส่วนต้นนั้น5 ปีค่ะ ต้นนั้น5 ปี เห็นไหมคะปลูกเอาไว้ตามหัวนาเขาเรียกหัวนาเนาะ เนี่ย เป็นคะนานะคะ เนี่ย ปลูกเอาไว้ไม้เศรษฐกิจค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาขุดล้อมขายค่ะ เป็นไม้เศรษฐกิจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ปลูกได้นะคะประดู่โตเร็วเหมือนกันนะคะ อาจจะไปไม่โตเร็วมากเหมือนไม้อย่างอื่น เหมือนไม้แดงไม้อะไร อาจจะไม่โตเร็วเท่า แต่ว่า อัตราการเจริญเติบโตก็ดีเหมือนกันค่ะ เป็นไม้ที่โตกลางๆเนาะไม่เร็วมากไม่ช้ามากน่าปลูกเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค เพื่อนๆพามาแนะนำประดู่ที่อยู่ที่นานี่แหละ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้พามาแนะนำไม้เศรษฐกิจเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆคงรู้จักนั่นแหละ แต่ว่า รายละเอียดข้อดีข้อเสียเนาะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะ